เกษตรนะครับเราจะมีการทบทวนนะครับซึ่งเดิมทีแผนเนี่ยเราจะมีแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนที่เป็นกลุ่มพืชนะครับกับส่วนที่เป็นกลุ่มของ ตัวปศุสัตว์และสัตว์น้ำนะครับในส่วนของพืชนี่ก็คือ สิ่งที่เราพบนะครับในจากการทำการเก็บข้อมูลรวบรวมทั้งฝั่งของ demand แล้วก็ supply นะครับก็พบว่าสิ่งที่มาเป็นตัวปัจจัย driver ในการกระทบนะครับหลักๆก็จะมีเรื่องของตัว climate change policy นะครับซึ่งอันนี้ก็เชื่อมโยงไปสู่เรื่องของบริบทของนโยบายนะครับซึ่งอาจจะนำไปสู่เรื่องของการกีดกันทางการค้าในอนาคตรวมไปถึงภาคของเศรษฐกิจด้วยนะครับที่เราจำเป็นจะต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของ workforce นะครับในเรื่องของ social structure movement ก็เป็นอีกประเด็นที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของตัว elders นะครับที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับแล้วก็การส่งต่อมายังลูกหลานรุ่นใหม่ๆที่จะเป็นเกษตรกร รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับก็มีบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วมีความท้าทายนะครับที่จะ เกิดการยอมรับข้อดีก็คือเกิดการยอมรับในการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นแต่ข้อเสียก็คือว่าการที่จะเข้าไป involve ในเรื่องของอาชีพในฐานะเกษตรกรเนี่ยก็อาจจะหาตัวได้ยากมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องท้าทายในบริบทของสังคมนะครับในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของการที่มีเทคโนโลยี เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นความท้าทายในการที่จะทำให้ภาคเกษตรของเราเนี่ยเข้าถึงตัวเทคโนโลยีได้อย่าง มีประสิทธิภาพประสิทธิผลต่อไปซึ่งอันนี้ก็จำเป็นจะต้องอาศัยในภาคของการให้ทุนสนับสนุนทั้งนักวิจัยแล้วก็รวมไปถึงการเชื่อมโยงในการเข้าถึงเทคโนโลยีนะครับทีนี้กลับมาสู่ที่ roadmap นะครับเราพบว่าตัว roadmap เนี่ยครับในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับในภาคของเกษตรเนี่ยอันนึงเนี่ยที่เราได้สาระสำคัญมาจากภาคอุตสาหกรรมเลยก็คือเขาอยากให้มีการส่งเสริมที่ครอบคลุมไม่ใช่แค่กลุ่มพืชเศรษฐกิจเท่านั้นแต่รวมไปถึงในส่วนของผักและผลไม้โดยเฉพาะผลไม้ที่เป็นผลไม้ที่อยู่ในลำดับความสำคัญที่จะเพิ่มมูลค่าสูงให้กับประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ทุเรียนหรือว่ามะม่วงต่างๆก็ตามก็ยังต้องการการใช้เทคโนโลยีเข้าไป ช่วยในการส่งเสริมตรงนี้นะครับทีนี้ในภาพของตัวเทคโนโลยีเนี่ยก็จะสอดรับเข้าไปใน2ลักษณะด้วยกันที่อยู่ใน strategic target ของภาคการเกษตรนะครับก็คือ ตัวแรกเลยก็คือการทำอย่างไรจะทำให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในเรื่องของ precision agriculture โดยการเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปจับให้มากขึ้นถามว่าทุกวันนี้เรามีการพูดถึงเรื่องนี้กันมานานพอสมควรแต่ว่าก็ยังมีแกลบในการที่จะปรับใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการจะทำให้เกิด precision agriculture โดยเฉพาะ precision agriculture ในที่เราจะโฟกัสให้ narrow down ลงไปก็คือในเรื่องของ genomic breeding คือการปรับปรุงสายพันธุ์ให้เกิดความแม่นยำหรือ accuracy มากขึ้นโดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของผลไม้ผมยกตัวอย่างตอนนี้จริงๆภาคเอกชนเริ่มทำกันแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของเมลอนนะครับก็มี ไม่ใช่แค่ไปการไปเอาเมล็ดพันธุ์มาจากญี่ปุ่นเอาเข้ามาเพาะปลูกเพราะว่าก็จะเกิดความไม่แม่นยำในเรื่องของการ control ในเรื่องของสภาวะการควบคุมในการเพาะปลูกหรือแม้กระทั่งเกษตรกรบางกลุ่มก็ไม่สามารถเข้าถึงเพราะว่าจะต้องถูก control ด้วยระบบที่เป็นระบบปิดซึ่งแน่นอนต้นทุนก็สูงอีกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือตัวเทคโนโลยีที่เข้าไปทำให้กระบวนการในการที่ เราจะสามารถสร้างไอ้ตัว รสชาติของตัวเมลอนต่างๆเหล่านี้ให้มีทั้งปริมาณขนาดแล้วก็ตัวรสชาติเนี่ยให้สามารถที่จะสอดรับในการที่จะนำไปสู่การขายในตลาดที่มูลค่าสูงได้โดยเฉพาะสิ่งที่เราได้มาก็คือทำอย่างไรจะทำให้ผลไม้เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะบริโภคแล้วมี nutrition สูงนะครับและสามารถทำให้ได้ nutrition accuracy อย่างที่ต้องการนะครับอันนี้คือตัวอย่างในส่วนของ precision agriculture นะครับซึ่งมุ่งเน้นไปในเรื่อง genomic breeding อีกอันหนึ่งก็คือ regenerative agriculture นะครับโดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีที่เป็น Triple L นะครับก็คือซึ่งจริงๆก็เดิมทีก็มีความพยายามในการทำอยู่แล้วก็อยากให้โฟกัสตรงนี้มากขึ้นโดยเฉพาะการโฟกัสไปในเรื่องของการจัดการในเรื่องของทั้งการใช้เลเซอร์เข้ามาในเรื่องของการปรับในเรื่องของดินในการเพาะปลูกเพราะทรัพยากรในการเพาะปลูกก็จะมีสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นดินน้ำแล้วก็การเข้ามาช่วยในเรื่องของการกำจัดวัชพืชนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนนะครับอันนี้ก็อยากให้เดินต่อแล้วก็ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เทคโนโลยีเข้าไปจับในเรื่องเหล่านี้นะครับถัดไปในส่วนของปศุสัตว์และสัตว์น้ำนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับจะมี2เรื่องที่เป็นตัวสาระสำคัญแน่นอนครับไอตัว driver เราจะโดนกระทบไม่ได้ต่างกันแต่สิ่งที่เป็นความท้าทายที่อยากจะเกิดขึ้นก็คือว่าในกลุ่มเป้าหมายในเรื่องปศุสัตว์และสัตว์น้ำนั้นเนี่ยนะครับมันมีกลุ่มใหม่ที่เกิดขึ้นจาก demand side ที่เราได้ก็คือว่า เขาอยากให้ภาครัฐเนี่ยมีการส่งเสริมในเรื่องของการจัดการเทคโนโลยีมากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายทางด้านที่เป็นอุตสาหกรรมที่กำลังมาแรงเลยแล้วก็มีมูลค่าทางการตลาดสูงมากก็คือในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงที่เป็นสุนัขหรือแมวเท่านั้นแต่อยากให้ส่งเสริมไปถึงตลาดที่กำลังมาใหม่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงคือที่เราเรียกว่าเป็น exotic animal นะครับซึ่งยกตัวอย่างเช่นงูหรือสัตว์แปลกๆเนี่ยครับก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่เราไม่ได้มองแค่ตลาดในประเทศไทยแต่ไปในตลาดต่างประเทศด้วยก็คือว่ามีตลาดในต่างประเทศที่มี เรียกว่าเป็นกลุ่มคนรวยนะครับที่นิยมเลี้ยงสัตว์กลุ่มเหล่านี้นะครับแล้วทีนี้ สิ่งที่มันขาดก็คือเทคโนโลยีที่เข้าไปช่วยในการส่งเสริมในเรื่องคุณภาพของสัตว์เหล่านี้ครับให้มีความสวยงามแล้วก็แม้กระทั่งง่ายๆแค่ปลาหางนกยูงครับ ปลาหางนกยูงที่ถูก บรีดสายพันธุ์ให้เป็นสายพันธุ์เฉพาะจากราคาตัวละ 200-300 ครับขึ้นไปเป็น 1,000 ถึง 2,000 นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับก็เป็นสิ่งที่ยังต้องคงใช้เทคโนโลยีในเรื่องของ genomic breeding เนี่ยเข้ามาช่วยในการที่จะส่งเสริมให้เกิดความแม่นยำขึ้นในการปรับปรุงสายพันธุ์นะครับ และแน่นอนครับก็คือโฟกัสไปที่ตลาดกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนของกลุ่มที่เป็นสัตว์ที่เป็นกลุ่มปศุสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็น วัวหรือสัตว์เศรษฐกิจก็ยังคงต้องส่งเสริมในการปรับปรุงสายพันธุ์โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของการให้ปรับสภาพกับสภาพแวดล้อมของเราเพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้สายพันธุ์ที่มีการพยายามผสมหรือ breeding ให้เข้ากับ สภาพแวดล้อมของเราแต่ก็ยังทำไปไม่ถึง achieve goal และสุดท้ายอีกอันนึงอันนี้จะเป็นปัญหาในระดับของสัตว์ที่เป็นกลุ่มเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นโคนมนะครับก็คือเรื่องของภาวะโรคต่างๆครับที่เกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยครับก็อยากให้มีการส่งเสริมในเรื่องการให้ทุนสนับสนุนในเรื่องการพัฒนาวัคซีนโดยเฉพาะวัคซีน ที่เข้าไปเกี่ยวข้องในการใช้ตัว autologous นะครับวัคซีนตรงนี้ครับก็เป็นสิ่งที่ทางภาคเกษตรต้องการโดยเฉพาะในกลุ่มปศุสัตว์นะครับ pet food เนี่ยครับสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็คือในภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาต้องการให้ทุนสนับสนุนโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาสูตรอาหารสัตว์นะครับที่จะทำให้ลดหรือทดแทนการนำเข้าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบดีในเชิงของเศรษฐกิจอย่างมากนะครับให้เราทัดเทียมและได้มาตรฐานที่มีคุณภาพสูงครับ